พระสมเด็จเกศไชโย หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ วีรไทยใจกล้า ตุ๊กตาชาววัง โด่งดังจักสาน ถิ่นฐานทำกลอง เมืองสองพระนอน
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เส้นทางเมืองแห่งการเรียนรู้และการศึกษาเพื่อปวงชน All for Education จังหวัดอ่างทองได้ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ภายใต้นโยบายอ่างทองเป็นหนึ่ง ผ่านการบูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานทุกภาคส่วน โดยได้นำนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายการพัฒนาจังหวัด บริบทของพื้นที่ เป็นฐานการขับเคลื่อนในการสร้างโอกาสทางการศึกษา และความต้องการของผู้เรียน รวมทั้งความต้องการของตลาดแรงงาน ประเด็นแรก การขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์มนต์เสน่ห์ลิเกอ่างทอง มีเป้าหมายสำคัญคือเด็กอ่างทองร้องลิเกได้ เล่นลิเกเป็น ที่จะช่วยต่อยอดทักษะสู่การสร้างอาชีพเพื่อการมีงานทำ และสร้างรายได้ระหว่างเรียน พร้อมผลักดันซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดอ่างทองสู่ระดับประเทศ เพื่อก้าวสู่การเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยสู่สากล ซึ่งได้นำศักยภาพการพัฒนาเมืองสร้างสรรค์แห่งการเรียนรู้ทางด้านมรดกวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ โดยได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากร เพื่อสร้างสรรค์และแบ่งปันองค์ความรู้ลิเกสามช่วงวัย ได้แก่วัยเด็ก วัยรุ่น และวัยดึก ผ่านการจัดการเรียนรู้หลักสูตรท้องถิ่น มนต์เสน่ห์ลิเกอ่างทอง ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการจัดทำกรอบหลักสูตร และขับเคลื่อนสู่สถานศึกษานำร่องครบทั้ง เจ็ด อำเภอ พร้อมทั้งได้ประกาศใช้หลักสูตรท้องถิ่น มนต์เสน่ห์ลิเกอ่างทอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเด็นที่สอง ด้วยมีข้อหารือของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้มีข้อหารือที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาจังหวัดอ่างทอง คือการยื่น portfolio เข้ามหาวิทยาลัยของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย พร้อมขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เปิดโอกาสให้นักเรียนกลุ่มดังกล่าว ได้มีโอกาสในการเข้าฝึกงานตามหน่วยงานราชการ จังหวัดอ่างทองจึงได้กำหนดแนวทางการขับเคลื่อน Dream Come True สานฝันเพื่อวันของน้อง กิจการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เพื่อเพิ่มโอกาสให้นักเรียนสามารถเข้ารับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสาขาที่สนใจ ในหน่วยงานราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานภาคเอกชนซึ่งการฝึกประสบการณ์วิชาชีพช่วงปิดภาคเรียนที่ผ่านมา มีนักเรียนเข้ารับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน สี่สิบ หน่วยงาน ประเด็นที่สาม การช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา Zero Dropout ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาทั้งในระบบและตามอัธยาศัย หน่วยงานทางการศึกษาจังหวัดอ่างทองได้บูรณาการแก้ปัญหาดังกล่าว ให้เด็กและเยาวชนให้มีโอกาสได้รับการศึกษาทั้งในระบบและตามอัธยาศัย ตามแนวทางหลักแก้ปัญหาเด็กนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ นั่นคือ การป้องกัน แก้ไข ส่งต่อ และติดตามดูแลผ่านการบูรณาการความร่วมมือร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง และสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดอ่างทอง ในการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล และการลงพื้นที่ติดตามดูแลอย่างเข้มข้น และจากข้อมูลการตรวจสอบในระบบ Power บี ไอ พบว่า จังหวัดอ่างทองได้ดำเนินการติดตามเด็กและเยาวชนจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยหก คนได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประเด็นที่ สี่ การขับเคลื่อนการพัฒนาความร่วมมือด้านการศึกษา เพื่อยกระดับทักษะแรงงาน รองรับการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง ซึ่งบริษัทสิงห์เอสเตทได้พัฒนานิคมอุตสาหกรรมเอสอ่างทอง ภายใต้แนวคิดอุตสาหกรรมเชิงนิเวศสำหรับเกษตร อาหาร และธุรกิจต่อเนื่อง ที่จะเป็นตลาดแรงงานที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง และช่วยสนับสนุนการพัฒนาเมืองและเศรษฐกิจในการสร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับคนอ่างทอง ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ เด็กจบแล้วมีงานทำ มีอาชีพ มีรายได้ระหว่างเรียน ภายใต้การบูรณาการในภาพรวมของจังหวัดอ่างทอง One Plus อ่างทอง Small Smart Smile และเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอ่างทอง ได้ร่วมประชุมวางแผนการขับเคลื่อนการพัฒนาความร่วมมือด้านการศึกษา เพื่อยกระดับทักษะแรงงานรองรับการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง ซึ่งท้ายที่สุดจะสะท้อนผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญคือ ผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัด Gross Provincial Product ของจังหวัดเพิ่มสูงขึ้น ประเด็นที่ ห้า ผู้ว่าพาเยี่ยมโรงเรียนเสริมพลังลูกหลานเยาวชนคนอ่างทอง ท่านชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้มอบนโยบายและชี้แจงแนวทางการปฏิบัติราชการให้แก่หัวหน้าส่วนราชการ โดยด้านการศึกษามุ่งเน้นการพัฒนาการศึกษาและการเรียนรู้บุคลากรทุกช่วงวัย เรียนดีมีความสุข ซึ่งมีการลงพื้นที่เยี่ยมสถานศึกษามากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แห่ง ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพบปะตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจคณะครูและนักเรียนในสถานศึกษา พร้อมทั้งสำรวจสภาพปัจจุบันและความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา เช่นอาหารกลางวัน ความปลอดภัยในสถานศึกษา ทุนการศึกษา ยาเสพติด อุปกรณ์การเรียนเป็นต้น ประเด็นที่ หก การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดอ่างทอง ผ่านกลไกการบูรณาการความร่วมมือ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของจังหวัดอ่างทองอย่างเป็นเอกภาพ โดยมีกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา โดยบูรณาการความร่วมมือผ่านการเสวนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลสำคัญจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มาประกอบการทบทวนแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดอ่างทอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ฉบับทบทวน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านรูปแบบการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดอ่างทอง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบ คน อีกทั้งได้รับความอนุเคราะห์จากท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ และมีความเชี่ยวชาญด้านการศึกษาและการจัดทำแผน ในการร่วมบรรยาย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อประกอบการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดอ่างทอง จำนวน สิบสอง คน อาทิเช่น พณท่านสมศักดิ์ปิ่นสนานันทกุล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านทัศนัยสุธาพจน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ท่านพีรพลภูลทวี อดีตรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และผู้บริหารการศึกษาเป็นต้น ซึ่งมีจุดเน้นที่สำคัญคือ Education for All และ All for Education การขับเคลื่อนนโยบายการศึกษา เรียนดี มีความสุข สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอ่างทอง ได้ขับเคลื่อนการจัดการศึกษาของจังหวัดอ่างทอง ภายใต้แนวทางการดำเนินงาน อ่างทองเป็นหนึ่ง มุ่งเน้นบูรณาการและการแบ่งปันทรัพยากรร่วมกัน เพื่อการจัดการศึกษาที่ยั่งยืน ตามแนวทางของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่มุ่งมั่น สานต่อนโยบายการศึกษา เรียนดี มีความสุข ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อผู้เรียนเป็นที่ประจักษ์ ใช้แนวทางการทำงาน จับมือไว้ และไปด้วยกัน เพื่อพัฒนาคนไทยทุกคนในทุกช่วงวัย ให้ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ ซึ่งจังหวัดอ่างทองได้บูรณาการความร่วมมือ เพื่อขับเคลื่อนการจัดการศึกษาตามนโยบายที่สำคัญ ดังนี้ นโยบาย เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime เรียนฟรี มีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา เพิ่มโอกาส และสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง ได้สนับสนุนและส่งเสริมให้สถานศึกษาในสังกัด ขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งโรงเรียนสตรีอ่างทอง ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ขั้นพื้นฐาน ทุกที่ทุกเวลา โดยการพัฒนาห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ เปิดให้บริการอีบุ๊ก เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime ให้บริการนักเรียนภายในโรงเรียน และนักเรียนโรงเรียนอื่น ๆ และประชาชนที่สนใจ สามารถเข้าอ่านหนังสือได้ทุกที่ทุกเวลา รองรับการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งสามารถอ่านในระยะ หนึ่งร้อย กิโลเมตร นับจากโรงเรียนสตรีอ่างทองได้ ถือเป็นการสร้างแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของคนทุกช่วงวัยได้อย่างแท้จริง นโยบายส่งเสริมให้มีกระบวนการสร้างความปลอดภัยให้กับผู้เรียน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอ่างทอง ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านความปลอดภัย ในสถานศึกษา ร่วมกับหน่วยงานการศึกษาในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง อาทิเช่น สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดอ่างทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง กรมการขนส่งทางบก โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือ เพื่อสร้างความปลอดภัยทั้งในและนอกสถานศึกษา นอกจากนี้ยังให้สถานศึกษาจัดทำแผนเผชิญเหตุ เพื่อเป็นแนวทางในการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา และซักซ้อมตามกิจกรรมเสริมหลักสูตร การฝึกอบรมนักเรียน ให้เกิดทักษะการเผชิญเหตุแผ่นดินไหวและภัยพิบัติ รวมทั้งยังมีการดำเนินงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนนักศึกษา เพื่อส่งเสริม สนับสนุน เฝ้าระวัง ป้องกัน แก้ไข ดูแล ช่วยเหลือ และคุ้มครองสิทธิของนักเรียนและนักศึกษา ซึ่งมีการออกตรวจบริเวณพื้นที่เสี่ยงนอกสถานศึกษา ร่วมกับเครือข่าย เจ็ด อำเภอ ทั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเรียน นักศึกษา และผู้ปกครอง มีความไว้วางใจในสถานศึกษา นโยบายด้านการลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง การนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มาช่วยในการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะดิจิทัล และการพัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอ่างทอง ได้แปลงนโยบายดังกล่าวสู่การปฏิบัติ ซึ่งได้กำหนดโครงการขับเคลื่อนข้อเสนอการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ ด้านการศึกษาจังหวัดอ่างทอง มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของนักเรียนด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคใหม่ อีกทั้งช่วยเสริมทักษะทางภาษาอังกฤษได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งได้กำหนดกิจกรรม เอ ไอ เอ็กซ์ แอล English Boost Camp เพื่อพัฒนาสมรรถนะทางด้านภาษาอังกฤษด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ทุกสังกัดสามารถนำ เอ ไอ มาช่วยในการจัดการเรียนการสอน ผ่านโครงการพัฒนาทักษะดิจิทัล โดย Generative เอ ไอ โดยใช้ Claude เอ ไอ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีผู้เข้าร่วมการอบรมมากกว่า สามร้อย คน ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting จังหวัดอ่างทองได้ร่วมบูรณาการความร่วมมือทุกมิติ เพื่อสร้างการศึกษาที่ยั่งยืน ภายใต้แสงแห่งความหวัง และร่วมเป็นพลังแห่งความเข้มแข็ง เพื่อลูกหลานชาวอ่างทองต่อไป ขอบคุณครับ